อ้อม พิยดา พรั่งพรูถึงพ่อเปี๊ยกไว้แบบนี้หลังพ่อจากไปครบหกปี ก็เรียกได้ว่าเป็นเวลานานหลายปีแล้วที่เปี๊ยก พิศาล อัครเศรณี นักแสดงมากฝีมือได้ล่วงลับจากโลกนี้ไป แต่ความรักแล้วก็ความคิดถึงจากลูกหลาน รวมไปถึงเหล่าคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆ ยังไม่มีเสื่อมคลายและวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ด้านนักแสดง ผู้จัดคนเก่ง อ้อมพิยดา ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความอันสุดแสนจะคิดถึง ถึงคุณพ่อผู้ล่วงลับว่า วันเกิดพ่อเปี๊ยก ยี่สิบเอ็ด มิถุนา เสียไปตอน เจ็ดสิบห้า ถ้ายังอยู่ตอนนี้ก็ แปดสิบเอ็ด คิดถึง ดีแท้ ตอนนี้พ่อมีหลานครบ สี่ คนแล้วนะ จากลูกๆ สี่ คน นาวา แค่ น้องลุย และคนล่าสุดลูเปง อยากจะให้อยู่เลี้ยงจริงๆเลย จะได้เห็นถึงความวุ่นวาย คิดถึงพ่อทุกทีที่อยู่คนเดียว นี่เรื่องจริงเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เขียนไปน้ำตาจีไหลไป แต่ก็ยิ้มได้นะ ทำใจได้ แต่คิดถึงคิดถึงเนาะ วนวนวน คิดถึงมากบ้าง น้อยบ้าง ดีบ้าง เพียนบ้าง วังวนมนุษย์ รักและคิดถึงเสมอนะ คุณพิสาร ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ทำให้เหล่าแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆในวงการบันเทิง ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สู้ๆนะคะคุณอ้อม นี่ก็คิดถึงคุณพ่อเหมือนกัน เจอกับตัวถึงเข้าใจ คิดถึงอาเปียกเสมอ คิดถึงอาเปียกที่สุดค่ะ ผู้กำกับละครคนแรกในชีวิตเป็นประโยคบอกเล่าที่อ่านแล้วน้ำตาไหล กอดกอดกอดนั่นเองแหละค่ะ ทางทีมงานเรานี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอ้อมพิยดาด้วยนะคะ ทางทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ